สวัสดีครับ ผมเชฟกิ๊กกมลชอบดีงามนะครับผู้ชนะจากรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย และหนึ่งในผู้เข้าร่วมแข่งขันจากรายการ Top Chef Thailand ซีซั่นหนึ่งนะครับเจ้าของร้านอาหารเลิศทิพย์และเผ็ดมาร์คสำหรับในวันนี้นะครับเชฟอยากนำเสนอนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้จาก Seagull นะครับขนาด หก ลิตรนะฮะสรรสร้างเมนูได้แบบเชฟมืออาชีพนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับยังมี สิบ โปรแกรมอัจฉริยะนะครับไม่ว่าคุณจะต้องการต้มผัดตุ๋นหรือหุงข้าวนะครับก็สามารถทำได้ในหม้อเดียวครับ เมนูที่อยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือขาหมูแรงดันนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับการต้มขาหมูของคุณนะครับจะใช้เวลานานมากนะครับ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแต่วันนี้เพียงปุ่มเดียวนะครับด้วยหม้อแรงดันไฟฟ้าจาก Seagull นะครับคุณก็จะได้ขาหมูที่เปื่อยนุ่มนะครับอร่อยละลายในปากในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับซึ่งขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำผ้าขาวบางนะครับมาห่อเครื่องเทศทั้งหมดนะครับเริ่มต้นที่อบเชยนะครับส่วนเจียนโปยกักนะครับเม็ดผักชีพริกไทยขาวพริกไทยดำข่าตามด้วยใบกระวานนะครับกระเทียมไทยและตามด้วยกระเทียมจีนและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือรากผักชีนะครับห่อทุกอย่างรวมกันแบบนี้นะครับแล้วเปิดฝาหม้อรอครับตอนนี้นะครับเราก็เปิดฝารอเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเติมน้ำสะอาดลงไปในหม้อนะครับแบบนี้ครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาทำขาหมูนะครับต้องยืนเฝ้าประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแต่วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเสร็จภายในเวลากี่นาทีครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใส่ตัวเครื่องเทศที่เราเตรียมทิ้งไว้นะครับนี่ในผ้ากระบางแบบนี้แล้วตามด้วยขาหมูที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับลงไปเลยครับต้องบอกเลยว่าขานี้ประมาณเกือบสองกิโลนะครับสามารถใส่ไปในหม้อขนาดหกลิตรได้สบายๆเลยนะครับแบบนี้ครับปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับเกลือเล็กน้อยนะครับซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยครับต่อไปซีอิ๊วดำครับหลังจากนั้นตามด้วยครีมเทียมครับหลังจากนั้นตามด้วยโอวัลตินครับผงพะโล้เล็กน้อยครับตามด้วยไข่ต้มครับผมขาหมูวันนี้เราจะใส่ไข่ต้มด้วยนะครับวิธีทำขาหมูง่ายๆนะครับเพียงใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไปในหม้อนะครับแล้วแค่ปิดฝาครับผม แบบนี้นะครับกดปุ่มครับเพียงแค่กดปุ่มเดียวนะครับตามที่โปรแกรมเขาตั้งไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าขาหมูแรงดันของเรานะครับจะนุ่มเปื่อยละลายในปากขนาดไหนครับ เสร็จแล้วนะครับแหมเราเปิดหม้อกันเลยนะครับขาหมูแรงดันของเรานะครับโอ้โหหอมฉุยทีเดียวนะครับกดเพียงปุ่มเดียวนะครับก็ออกมาน่าทานแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกเด้งดึงเลยนะฮะนี่ขาหมูแรงดันนะครับด้วยหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้จาก Seagull นะครับเราบอกเลยนะครับว่าขาหมูแรงดันของเรานะครับเพียงปุ่มเดียวนะครับก็สามารถทำให้ขาหมูเปื่อยยุ่ยได้แบบนี้เลยนะครับโอ้โหรูดออกมาแบบนี้เลยดูแทบไม่ใช้แรงเลยนะฮะ ออกมาแบบนี้อร่อยน่ารับประทานจริงๆนะครับสำหรับขาหมูแรงดันของเรานะครับด้วยหม้ออัดแรงดันไฟฟ้านะครับแบบตั้งโปรแกรมได้จาก Seagull ครับ ต้องบอกว่าอัจฉริยะมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีถึงสิบโปรแกรมนะครับที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับและที่สำคัญนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับเพียงเปิดฝานะครับ ออกมาแบบนี้แล้วด้านในนะครับบอกเลยว่าเคลือบ non-stick นะครับที่มีความหนานะครับทำความสะอาดง่ายผัดยังไงก็ไม่ติดหม้ออย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่ห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับโดยปกติแล้วนะครับหม้ออัดแรงดันทั่วไปนะฮะบอกว่าเวลาไอ้น้ำขึ้นมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ารุนแรงมากเลยแต่สำหรับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่านุ่มนวลสุดๆเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับสำหรับใครที่ทำอาหารไว้นะครับอยากจะอุ่นอาหารเป็นเวลานานเครื่องนี้ก็ยังสามารถอุ่นอาหารได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมเสิร์ฟร้อนๆให้กับคนที่คุณรักเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าเครื่องนี้นะครับยังมีระบบอัจฉริยะนะครับเป็นระบบดิจิทัลนะครับที่สามารถควบคุมเวลาและอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำจริงๆเลยนะครับสามารถตั้งอุณหภูมินะครับปรับเปลี่ยนไปตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับหรือว่าเวลานะครับตั้งแต่ หนึ่ง นาทีถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับสำหรับการทำอาหารนะครับในประเภทของการตุ๋นต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นเนื้อสัตว์ชิ้นใหญ่ๆนะครับหรือว่าต้องการตุ๋นเป็นเวลานานๆเพื่อให้เนื้อสัตว์เปื่อยยุ่ยแล้วก็ละลายนะครับสำหรับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าทำให้เนื้อสัตว์ของคุณนะครับสุกเร็วขึ้น สาม เท่านะครับประหยัดเวลานะครับเมื่อเทียบกับหม้อทั่วๆไปครับสำหรับใครที่อยากจะทำอาหารแบบง่ายๆนะครับสรรสร้างเมนูได้แบบเชฟมืออาชีพนะครับต้องรีบจับจองเครื่องนี้เลยนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้จาก Seagull นะครับขนาด หก ลิตรนะฮะ